สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาพบกับรีวิวของทางร้านตั้มออโต้ช็อปอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่ทุกคนรอคอยมานานนะคะคันนี้จะเป็นรถ Dmax สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่วันนี้เข้ามาแปลงหน้านะคะ อัพอะไหล่นะคะ จะเป็นแปลงหน้าแปลงท้ายเลยนะคะ อ่าสวยๆเลย ชุดหน้าจะเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ส่วนท้ายก็แปลงโป่งกระบะเป็นของ Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พร้อมไฟท้ายแล้วก็ฝาท้ายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมงานใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าชุดแปลงหน้าอัปเกรดออกมาแล้วนะคะ งานจะเนียนและสวยแค่ไหนนะคะ ใส่รถปี สิบเจ็ด คันนี้นะคะ อ่าอันดับแรกมาเลยนะคะ รายการเปลี่ยนก็จะมีตั้งแต่โป่งแก้มตรงนี้นะคะ โป่งแก้มตรงนี้ก็คือเราใช้แก้มแท้เลยนะคะ ในการตัดต่อนะคะ นี่ ก็คือของเดิมแผงจิ้งหรีดอะไรคือใส่ได้หมดเลยนะคะ อะไหล่แท้ทุกชิ้นนะคะ งานสีเป็นสีระบบ ทู เค นะคะ ขาวมุกฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวแก้มก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝากระโปรงเป็นของ Dmax นะคะ แล้วก็ Mu-X สองพันยี่สิบห้า เป็นฝารุ่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ก็คือทำสีตามตัวรถนะคะ เป็นฝาแท้เลย ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า Mu-X นะคะ จะเป็นของ สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดสายไฟแก้ระบบเรียบร้อยนะคะ เพิ่มเติมมาก็จะมีตัวปรับระดับให้ด้วยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นชุด อาร์ เอส นะคะ สวยๆแบบนี้เลย มีตัว อาร์ เอส มีโลโก้ Isuzu นะคะ ลูกค้า อ่า โฟกัสมาตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ นี่ แล้วก็ตัวกันชนหน้านะคะ จะเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอะไหล่แท้เบิกเช่นกันนะคะ รับมากับโมลิ่งกันชนนะคะ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีซับในให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นฝาครอบไฟตัดหมอกของตัว อาร์ เอส นะคะ ลูกค้าเพิ่มมาก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อนี่จะเป็นของ V-Cross นะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ เพื่อให้รับกับทรงล้อทรงยางของลูกค้านะคะ พลาสติกซุ้มล้อข้างในคือเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ นี่ มีที่ระบายลมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ดูรวมๆแล้วหน้าก็จะเป็นของ Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายกันค่ะ นี่ ทรงรถก็สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทรงออกออฟโรดนะคะ ใส่ roll bar ด้วยนะคะ คันนี้ ข้างหลังก็แปลงโป่งกระบะเป็นของ Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะคะ เป็นโป่งตัวสูงนะคะ รับมากับไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายก็เป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยนะคะ โป่งที่เราใช้เอามาทำนี่ก็จะเป็นโป่งแท้เลยนะคะพี่ๆ ดูสันดูเหลี่ยมกันได้เลยนะคะ สีขาวมุกนะคะ เป็นสีระบบ ทู เค ฉ่ำๆเลยนะคะ พลาสติกล้อหลังแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ตัวนี้ นี่ รับมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ V-Cross นะคะ นี่เข้ากับทรงรถทรงล้อนะคะ ที่เขาแต่งมาแนวออฟโรดแล้วนะคะ นี่ด้านท้ายก็จะเปลี่ยนฝาท้ายด้วยนะคะ ฝาท้ายก็จะเป็นของ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มีโลโก้ นี่มีอักษรนะคะ Isuzu Dmax วี ดี ไอ นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนมือเปิดท้ายให้ด้วยนะคะ กล้องอุปกรณ์กล้องใช้ของเดิมนะคะ นี่ แม็กไลเนอร์นะคะ ใส่ให้ครบนะคะ เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยนี่แม็กไลเนอร์ท้ายกระบะก็ใส่ให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยึดกับ roll bar เดิมของลูกค้านะคะ แล้วก็จะมี กันชนหลังนะคะ ของลูกค้านะคะ ของเดิมของปีเจ็ดนะคะ ที่เอาเราเอามาแปลงใส่ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่ สวยๆนะคะ ไม่ได้ชิดนะคะ ระยะห่าง แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวออฟโรดนะคะ นี่ไฟท้ายแท้เบิกใหม่นะคะ พี่ๆ สวยลงตัวมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ก็จะเป็นคิ้วล้ออีกหนึ่งข้างนะคะ เป็นคิ้วล้อ V-Cross นะคะ พลาสติกซุ้มล้อข้างในนะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ นี่สวยๆเลย เดี๋ยวเราพาไปชมข้างหน้ากันอีกหนึ่งข้างนะคะ ก็จะดูภายในแล้วก็ไปดูจุดยึดกันนะคะว่า จุดยึด งานแปลงของเรานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ให้ดูข้างในกันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูความห่างนะคะ พี่ดูระยะห่างนะคะ คือเป๊ะมากนะคะ ระยะห่างคือ standard ออกจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ แก้มแปลงนะคะ แผงจิ้งหรีดเราใส่ได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่มีนี่สวยๆเลย อ่า เรามาดูภายในกันนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานพับนะคะ ที่หนูเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จะเป็นบานพับฝากระโปรงนะคะ เราใช้เป็นของ สองพันยี่สิบห้า เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สร้างจุดยึดมานะคะ ก็จะเป็นตัวแก้มตรงนี้นะคะ ยึดน็อตนะคะ ดูความห่างนะคะ แล้วก็ระยะนะคะ ลงตัวนะคะ นี่สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยึดไฟนะคะ ยึดแก้มปกติเลยนะคะ นี่ให้ดูกันใกล้ๆชิดๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ อ่า ตรงนี้นะคะก็จะยึดปีกกระจังได้เหมือนเดิมเลยนะคะ จะเป็นของ Mu X นะคะ สองพันยี่สิบห้า นะคะ อ่า อีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่บานพับตรงนี้นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็สร้างจุดยึดมาเหมือนเดิมค่ะ นี่แล้วก็จะมีกรอนนะคะ กรอนตรงนี้ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคานกลางนะคะ ที่เราเปลี่ยนเป็นของ Mu X สองพันยี่สิบห้า นะคะ ไฟหน้าอะไหล่แท้เบิกหมดเลยนะคะ นี่ทรงสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่ให้ดูสันกันนะคะ ให้ดูสันนะคะ แล้วก็ดูเหลี่ยมของแก้มนะคะ กับตัวประตูนะคะ นี่คือความห่างความชิดคือสวยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่รับกับคิ้วล้อ V-Cross นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันนะคะ ของผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปนะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะแปลงหน้าแปลงท้ายนะคะ หรือว่าอยากจะอัพหน้านะคะ เป็นตัว Mu-X สองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือว่าจะเป็น Dmax สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามร้านตั้มออโต้ช็อปมาได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่นะคะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์ได้เลยนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกับช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ สวยๆ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจนะคะ กดติดตามผลงานของทางร้านตั้มออโต้ช็อปไปด้วยนะคะ ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะสำหรับหนึ่งคันนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ